ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีชินจูกุนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทะเลสาบคาวากุจิโกะกันนะครับ เพื่อไปดูฟูจิ โอเคครับ เดี๋ยวไงเจอกันที่ฟูจินะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีโอซุกิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อรถไฟไปทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับ เป็นสายฟูจิเคียว เรลเวย์นะครับผม ผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเจดีย์สีแดง 5 ชั้นชูเรโตะนะครับ วิธีการมาก็ง่ายๆนะครับ เราก็ขึ้นรถไฟ ฟูจิเรียวเวย์นะครับ จากต้นทางโอซุกินะครับ มาลงสถานีที่ 14 นะครับ สถานีชิโมโยชิดะนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินไปอีก 500 เมตร เพื่อจะไป เจดีย์ชูเรโตะนะครับ
ねえもしもすべて投げ捨てられたら、笑って生きることが楽になるの。また胸が
นี่ครับนี่ก็คือเป็นทางขึ้นไปเจดีย์ชูเรโตะนะครับ ก็มีกระไดทั้งหมดประมาณ 500 ขั้นนะครับผมเกือบล้ม
ねえもしもすべて忘れられたなら、泣かないで生きることも楽になるの。でもそんなことできないからもう何も見せないでよ。君にどれだけ近づいても僕の心臓は一つだけ。ひどいよひどいよ、もういっそ僕の体を壊して引き裂いて好きなようにしてよ。叫んでもがいてまぶたを腫らしてもまだ君は僕のこと抱きしめて離さない。もういいよ。ねえもしも僕の願いが叶うなら。
บอกว่าเหนื่อยมากเลย <laughs> ขึ้นกระไดมา500กว่าขั้นโห
ねえもしもすべて投げ捨てられたら笑って生きることが楽になるの。また胸が痛くなるからもう何も言わないでよ。
นี้เราก็มาถึงทะเลสาบคาวากุจิโกะแล้วนะครับ นี่บรรยากาศโหตอนนี้หนาวมากเลยมันแค่7องศาเองนะแต่มันใกล้น้ำมันก็เลยแบบดูหนาวมาก
ลมแรง
泣かないで生きることも楽になるの。でもそんなことできないからもう何も見せないでよ。君にどれだけ近づいても僕
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากัน
つだけひどいよひどいよ、もういっそ僕の体を壊して引き裂いて好きなようにしてよ。叫んでもがいてまぶたを腫らしてもまだ君は僕のこと抱きしめて離さない。もういいよ。
ねえもしも僕の願いが叶うなら君と
ครับวันนี้เราก็มาถึงยอดเขาแล้วครับ นี่ก็เป็นวิวพาโนรามานะครับ ของภูเขาไฟฟูจิ ยามเย็นนะครับ สวยงามมาก
わかっていたんだ。旅の明日もわかっていたけれど、奇跡は気まぐれなんだもの。
旅猫リポート。きっとあなたも優しさに包まれる。
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีอุเอโนะนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปวัดอาซากุสะโดย โตเกียวเมโทรโดยใช้บัตรนี้เป็นบัตร limited ใช้ได้ 2 วันนะครับผม เดินทางในโตเกียว ง่ายๆนะครับผม ก็จะมีช่อง เราก็ใส่บัตรนี้เข้าไป ผมก็จะดูดเข้าไปมันจะโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หยิบ นี้เราก็อยู่ที่ หน้าสถานีแล้วครับ แล้วก็ เดินทางไปที่วัดอาซากุสะนะครับ ไปทางนั้นโดยใช้สายกินซ่าไลน์นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราลงมาจากรถไฟแล้วนะครับ เราก็ให้เดินมาออกที่ทางออกที่หนึ่งนะครับ เพื่อจะไปวัด เซนโซจิ Temple นะครับ ขึ้นไปมันก็จะไปถึงวัดหน้าวัดเลยครับผม ครับนี้เราก็มาถึงหน้าทางเข้าวัดอาซากุสะแล้วนะครับ จุดเด่นของหน้าวัดก็คือโคมสีแดงขนาดใหญ่ ผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี้เราก็มาถึง ข้างในวัดแล้วนะครับ ซึ่งข้างในวัดนั้นก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมทองคำ ใครมาขอพรอะไรส่วนใหญ่ก็จะสมหวัง วันนี้คนเยอะมากเลยครับ เราดูแล้วไม่น่ามีโอกาสที่จะเดินเข้าไป ร้านนี้เป็นร้านปิ้งย่างครับส่วนใหญ่ก็ราคาประมาณ600 เยนต่อไม้นะครับ
すいません、写真やめてください。
นี่อันละ200 เยนนะครับ อันนี้เป็นบานาน่าชุบ เป็นร้านโอเด้งครับ ถ้วยละ500 เยน อันนี้เป็นร้านขายสายไหม ในถุงนี่แบบ การ์ตูน ครับอันนี้เป็นร้าน โมจิย่าง ตอนนี้ไปเราก็จะไปขึ้นโตเกียวสกายทรีกันนะครับ
ก่อนคุณเรียนกับพยานพระยะโฮวา
ตอนนี้เราเจอคนญี่ปุ่น
คุณจะเรียนที่บ้าน
น่าจะ มาขายตรง
เรียนทางโทรศัพท์ หรือทางคอมพิวเตอร์ก็ได้
ปะ
จะได้เรียนว่า
บ๊ายบายด้วย
คุณจะนำหลักการในคัมภีร์ไบเบิลไปใช้อย่างไร เพื่อจะมีความสุขอย่างแท้จริง
ねえもしもすべて投げ捨てられたら笑って。
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโตเกียวสกายทรีแล้วนะครับผม เป็นตึกที่สูงที่สุดของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้างไปแล้วก็ไปซื้อตั๋วขึ้นไปข้างบนกันครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่บน โตเกียวสกายทรีแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างบน ก็จะเห็นเป็นแบบภาพพาโนรามาก็รอบเมืองโตเกียวนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย
になるのでもそんなことできないからもう何も見せないでよ。君にどれだけ近づいても僕の心臓は一つだけ。ひどいよひどいよ、もういっそ僕の体を壊して引き裂いて好きなようにしてよ。叫んでもがいてまぶたを腫らしてもまだ君は僕のこと抱きしめて離さない。もういいよ。
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างโยโดบาชิ อากิบะนะครับ อยู่ในย่านแถวอากิบาระนะครับ แล้วก็ขึ้นมาชั้น 6 นี่เป็น ชั้นของเล่นเลยนะครับ ใครที่ชอบ กันดั้ม แล้วก็พวก
figure โมเดล
โมเดลทั้งหลายนะครับ ของมาเวลลิขสิทธิ์แท้นะครับ ที่นี่มีหมดแล้วก็เลโก้มีอะไรมี
じゃあせめてここに来てよ。
นี่ครับ นี้เรามาถึงญี่ปุ่นทั้งทีเราก็ต้องมาลองซูชิปลาดิบนั่นเอง นี่มีหลายหน้ามีทั้ง ปลาแซลมอน โอโทโร่ครับ นี่ก็เป็นปลาหมึก อันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> ครับผม
ねえもしもすべて投げ捨てられたら笑って生きることが楽になるの。
นี่ไง
また胸が痛くなるからもう何も言わない。
เป็นไงบ้างครับอาหารไทยที่ญี่ปุ่น
ก็ พอใช้ได้ครับ
ใช้ได้ คิดนาน
<laughs> แล้วเราก็จะมาพูดบัตรเดินทางใบสุดท้ายที่เราจะใช้เดินทางในทริปนี้นะครับ นั่นก็คือบัตรโตเกียวซับเวย์นะครับ บัตรนี้เป็นบัตรเดินทางแบบไม่จำกัดนะครับผม เดินทางได้ในเมืองโตเกียว เป็นบัตรเดินทางรถไฟใต้ดินนะครับ บัตรนี้ก็มีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกคือ 1 วัน 800 เยน แบบที่2ก็ 2 วัน 1,200 เยน แล้วก็แบบที่ 3 คือ 3 วัน 1,500 เยนครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดปลาสึกิจิกัน
วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่นี่ครึ่งวันค่ะ ที่ตลาดปลามันก็จะมีแบบพวกปลาสดแล้วก็พวกผลไม้อะ
ตอนนี้เราก็ถึงตลาดปลาเก่าแล้วครับ อันนี้เขาก็ปิดเขาจะย้ายตลาดปลาไปที่ใหม่แล้ว ตรงนี้เขาก็จะปรับปรุงเป็นที่ขายของให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะ ใครมาตลาดปลาเที่ยวตลาดปลายุคเก่าๆก็คงไม่มี ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ねえもしも僕の願いが叶うなら君と同じものが欲しいんだ。でも僕には存在しないから、じゃあせめてここに来てよ。
อันนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมจากที่อุเอโนะแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางไปสนามบินนาริตะเพื่อจะกลับบ้านกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปญี่ปุ่น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าชอบช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในทริปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
やめてよやめてよ、優しくしないでよ。どうしても僕には理解ができないよ。痛いよ痛いよ、言葉で教えてよ。こんなの知らないよ。一人にしないで。ひどいよひどいよ、もういっそ僕の体を壊して引き裂いて好きなようにしてよ。叫んでもがいてまぶたを晴らしても、まだ君は僕のこと抱きしめて離さない。もういいよ。もういいよ。ね、もしも僕に心があるなら、どうやってそれを見つければいいの。少し微笑んで君が言う、それはね、ここにあるよ。